มีอะไรที่สุดยอดเทรดเดอร์ทั้งหลายอยากจะบอกกับเราบ้าง ไปฟังกันเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand Channel นะครับ พบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้พบกับรายการ TAT Inspire นะครับ วันนี้ผมอาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ ปกติเนี่ยก็จะเอาเทรดเดอร์ที่ให้สัมภาษณ์นะครับกับทางช่องต่างๆเอาไว้เอามาแปลให้เพื่อนๆฟังนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมัดรวมกันมาเลยนะครับ พอดีไปเจอ article นะครับในเว็บไซต์ TradeCity นะครับ เว็บนี้เว็บดีนะครับ เพื่อนๆไปติดตามกันได้นะ TradeCity รวบรวม สิบห้า คำคมนะครับของสุดยอดเทรดเดอร์เอาไว้นะครับว่าเขาอยากจะสอนอะไรกับเทรดเดอร์รุ่นหลังบ้างนะครับ ระดับตำนานทั้งนั้นเลยนะ แต่ละคนเนี่ยนะครับ แล้วเราได้ข้อคิดอะไรจากบทความนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเลยนะ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ช่วยเปิดการมองเห็นของช่องให้ได้ด้วยการทำง่ายๆ คือการกดไลค์แค่นั้นเองนะครับ ก็ใครยังไม่กดกดให้หน่อยนะ แล้วก็ใครยังไม่กดติดตามติดตามให้หน่อยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ หนึ่งหมื่นสามพัน sub แล้วนะครับ เร็วมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครสะดวกแชร์แชร์ให้ด้วยก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ สำหรับโบรกเกอร์ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ IC Market นะครับ เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกจากออสเตรเลียเนาะนะครับ ชื่อเสียงอาจจะยังไม่คุ้นกับ ในไทยสักเท่าไหร่ แต่จะบอกว่าเป็นโบรกเกอร์ที่เป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับ เพื่อนๆลองไปดูรีวิวในในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ IC Market มีระบบ อี ซี เอ็น ให้ใช้ด้วย อี ซี เอ็น คืออะไร ทำไมคนเทรด Forex ต้องรู้นะครับ เพื่อนๆเข้าไปชมในคลิปได้เลยนะ ผมทำคลิปเป็น playlist ชื่อโบรกเกอร์ไว้ให้แล้ว คลิกด้านบนนี้ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสมัคร IC Market นะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครจากลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับ ทักมาบอกผมหน่อยนะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดึงเข้าห้อง thank you video นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับผมก็ทำเอาไว้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่สมัคร IC Market จากลิงก์ของผมนั่นแหละ ข้างในห้องนี้นะครับผมก็จะแชร์เทคนิคการเทรดนะครับที่ใช้ในการสอบกองกองทุนทั้งหลายนะครับ แล้วก็ทำมาเป็น ยี่สิบ กว่า อี พี แล้วนะครับ มี สอง ซีซั่นแล้วนะครับ แล้วเร็วๆนี้นะครับก็กำลังจะใส่ซีซั่นสามเข้าไปนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเร็วๆนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นใครสมัครมาแล้วอย่าลืมทักผมมานะ เดี๋ยวผมดึงเข้าห้องนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับผมไปเจอ article เรื่องนี้มานะครับ มันคือการรวบรวมนะครับ quote ถ้าภาษาไทยเราก็เทียบได้กับคำว่าคำคมเนาะนะครับ สิบห้า คำคมนะครับที่เราเทรดเดอร์ระดับตำนานทั้งหลายเคยพูดเอาไว้ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมเอามาไล่เรียงกันให้นะครับ ใครอยากดูต้นฉบับเข้าไปดูได้เลยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะ เริ่มต้นเนี่ยคนที่เขาสรุป สิบห้า อันเนี้ยเขาก็อธิบายไว้เนาะนะครับ จริงๆ ไอ้ quote ทั้งหลายเนี่ยคำคมทั้งหลายมันก็เป็นแค่ประโยคประโยคนึงไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรอกนะครับ แต่สิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์แล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจของคนอ่านได้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องอาจจะต้องเข้าใจบริบทของเขาตอนที่เขาพูดเขาคิดก่อนนะครับ ว่าในบริบทที่เขาพูดเขาพูดถึงอะไร เขาพยายามจะสื่อหรือสอนอะไรเรานะครับ ผู้เขียนท่านเนี่ยเขาก็เลย พยายามจะอธิบาย quote พวกนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังเนาะ เรามาเริ่มกันที่ quote แรกกันเลยดีกว่านะครับ ของคุณไมเคิลคาร์นะครับ ผมไม่อ่านภาษาอังกฤษเนาะผมแปลเป็นไทยให้เลยนะครับ เขาบอกว่าไม่ต้องสนใจว่าตลาดเนี่ยมันกำลังจะทำอะไร หรือมันจะไปทางไหนนะครับ อยากให้เรากลับมาสนใจตัวเราเองนะครับ ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์นั้นเราจะตอบสนองอย่างไรจะดีกว่านะครับ ตรงนี้เขาพยายามจะสื่อด้วยคำง่ายๆก็คือ เราอย่าเสียเวลาอย่าเสียพลังงานนะครับ ไปกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะครับ หันกลับมาจัดการกับสิ่งที่เราควบคุมได้ดีกว่า ก็คือระบบเทรดของเรานั่นเองนะครับ หน้าที่ของเทรดเดอร์เนี่ยมีหน้าที่ก็คือการทำการวิเคราะห์ แล้วก็วางแผน บนข้อมูลที่เรามีนะครับ แล้วไม่ว่าตลาดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราก็ action ตามแผนของเราไว้เท่านั้นเอง เขาก็ทิ้งทิปส์เล็กๆไว้ให้นะครับ เขาก็ถามเหมือนที่เราจะทำระบบนั่นแหละ นะครับถ้ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเราจะเข้าเทรดไหม หรือว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วเราถึงจะเข้าเทรด หรือเหตุการณ์แบบไหนเกิดขึ้นแล้วเราถึงจะไม่เข้าเทรดนะครับ และเมื่อเรามีออเดอร์แล้วนะครับ เราจัดการมันยังไงนะครับ เรามีจุดที่จะออกยังไง เรามีจุด take profit หรือกรณีที่เราต้อง stop loss กรณีที่มันผิดทาง นะครับ เราวางแผนพวกนี้เอาไว้ครบแล้วหรือยัง นี่เป็นคำถามง่ายๆที่เอาไว้ถามตัวเองว่าเรามีแผนหรือยังนะครับ ก็คือจะเข้าหรือไม่เข้า เข้าแล้วจัดการยังไง เพราะฉะนั้นโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ อันไหนเราควบคุมไม่ได้ ไม่ต้องไปสนใจมัน ปล่อยมันไป ปล่อยให้มันแสดงให้เราเห็นว่ามันจะไปทางไหนนะครับ แล้วแผนเรา cover ตรงนั้นแล้วหรือยัง มา quote ที่สองนะครับ อันนี้นะครับของคุณเคนเนสนะครับ สำหรับพวกชอบถัวนะ <laughs> ต้องฟังอันนี้ไว้เลยนะครับ เขาบอกว่าตลาดมันก็จะไม่มีเหตุผลของมันอยู่แบบนี้แหละ จนกว่าคุณจะหมดตัว <laughs> อันนี้ผมแปลเป็นไทยนะ ถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คือเราเนี่ยอาจจะมีระบบของเราที่ โอ้โห เวลาตลาดวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย เข้าหน้าเทรดของเราชัดเจน แล้วเทรดเนี่ย win rate ของเราสูงเนี่ย setup เนี่ยเรา test มาหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อตลาดมันวิ่งสวนกับ setup ของเราไปนะครับ เรายังมีความมั่นใจในตัวเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะซื้อมันไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ตลาดมันจะตกตกตกมาเรื่อยๆนะ ยิ่งตกก็ยิ่งถัว เพราะว่าเราเชื่อมั่นใน setup ของเราแบบเนี้ยอันมากๆว่ามันชนะแน่ๆในที่สุดนะครับ และสุดท้ายเราก็ต้องล้างพอร์ตไปนะครับ ตัวนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอัตตาหรืออีโก้ที่มันอยู่ในตัวเรานี่แหละนะครับ ตลาดมันไม่สนใจระบบ setup ของเราหรอกนะฮะว่าเป็นระบบที่ดีแค่ไหนนะครับ signal ชัดเจนมากนะครับ เราเทรดตาม Trend แล้วไม่ไม่มีกลัว ตลาดมันไม่สนใจ เพราะฉะนั้นการมีอีโก้ความเชื่อมั่นสูงเกินไปเนี่ยมันก็เป็นอันตรายของเทรดเดอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เขาแนะนำก็คือตลาดเนี่ยมันเป็นเกมของ probability ความน่าจะเป็นนะฮะสิ่งที่เราทำได้นะครับ กรณีที่มันไปผิดทางแล้ว เราก็ต้องอย่าเสียหายหนักนะครับคำเตือนนี้เขาเลยพูดเอาไว้ว่ามันก็จะลากคุณจนหมดตัวนั่นแหละนะครับ มันไม่สนใจหรอกว่าคุณมี setup ที่ดีแค่ไหนนะความน่าจะเป็นของคุณในการ test win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังไงมันทำให้คุณหมดตัวได้แน่นอน ถ้าคุณไม่มีการบริหารความเสี่ยงที่ดีนะครับ อันนี้ของคุณคีเนสนะครับ มา quote ที่ สาม นะครับ คนนี้ทุกคนรู้จักแน่นอนจอร์จโซรอสนะครับ เขาบอกว่าไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะถูกหรือจะผิด จะเทรดผิดหรือจะเทรดถูกนะ แต่สำคัญอยู่ที่เงินที่คุณได้เมื่อถูก และเงินที่คุณเสียเมื่อผิดต่างหากนะฮะ ถ้าพูดเป็นภาษาเราง่ายๆ มันก็คือ Risk reward ratio กับ win rate นี่แหละนะฮะ ถ้าสไตล์จอร์จโซลอสเนี่ย จริงๆเขาเป็น fundamental เนาะนะครับ แล้วก็เป็นนักเก็งกำไรค่าเงินระดับโลกเลยแหละนะครับ แล้วเวลาเขาวิเคราะห์เนี่ยมันก็มีทั้งผิดทั้งถูก โดยส่วนใหญ่เขาบอกว่าเขาผิดด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขากำลังจะสอนเราเรื่องนี้ก็คือ Risk reward นั่นเอง เวลาเราเสียเสียให้น้อยนะครับ เวลาเราได้ได้ให้เยอะ เพราะจากประสบการณ์ที่เขาเห็นเนี่ยเขามักจะเห็นเทรดเดอร์ส่วนใหญ่พยายามที่จะเพิ่มประสิทธิภาพระบบการเทรดให้มัน win rate สูงๆนะครับให้มันชนะได้เยอะๆ แต่ภายใต้ของ win rate ที่ได้มานะครับได้เงินนิดหน่อยก็ปิด position แล้วนะครับมันหมายความว่าเวลา take profit เนี่ยได้กำไรนิดเดียว take แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เสียเนี่ยมักจะไม่ค่อยยอมปิด แถมบางทีก็เหมือนเมื่อกี้เพิ่ม position ไปด้วยซ้ำเพื่อหวังที่จะตามทุนคืนโดยเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเห็นได้เยอะเลยจากเทรดเดอร์มือใหม่ๆ <laughs> เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำระบบนะครับก็ risk reward เอาให้มันเยอะกว่า หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับก็เวลาชนะเราก็จะได้ชนะมากกว่าแพ้นะครับสำหรับ quote ต่อไปนะครับของคุณพอลทูเดอร์โจนนะครับอันนี้ก็สุดยอดเทรดเดอร์อีกท่านหนึ่งเลยนะครับ ผมแปลเป็นไทยตรงๆไม่ออก <laughs> แต่ว่าถ้าให้อธิบายก็หมายถึงเวลาที่เราเทรดเนี่ยนะครับ อย่าให้มันมีความที่เราหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น หวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้ เมื่อไหร่ที่เราเจอคำว่าเราหวังว่าอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยนะครับ ให้เราปิดออเดอร์ออกทันทีนะครับ แล้ว ให้กลับไปเทรดตามระบบ เพราะถ้าเราทำตามระบบมันจะไม่มีคำว่าอยากได้ หรือที่ในคำศัพท์เนี่ยเขาใช้คำว่า wish เนี่ยแหละนะครับ ปรารถนาเลยนะนะครับ ต้องไม่มีคำนี้ ถ้ามีคำนี้เมื่อไหร่แสดงว่าคุณกำลังเทรดด้วยอารมณ์ ประมาณนี้นะครับของคุณพอล ทูเดอร์โจนนะ quote ต่อไปนะครับ อันนี้เรียบง่ายมากเลยนะครับของคุณเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับ Money is made by sitting not trading นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยจะเอาง่ายๆก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะรอคอย ไม่ใช่เอาแต่จะเทรดบ่อยๆ เทรดทุกวันนะครับ พอดีคุณเจสซี่ลิเวอร์มอร์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเขาเป็นนักลงทุนทาง fundamental นะครับ แล้วก็การลงทุนแนวเนี้ยนะครับมักจะใช้เวลาในการที่มันจะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อถืออยู่ เขาอยากให้เราอดทนรอให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจ้องทุกวัน พอจ้องทุกวันเราก็อยากจะขายบ้างนะครับ หรือเราอยากจะไปซื้อเพิ่มบ้างนะครับ ไม่ใช่การ trading เนี่ยที่จะทำให้เรารวยหรอกนะครับ การรอคอยต่างหาก ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยราคาที่ดีก่อนที่จะซื้อ หรือเมื่อซื้อแล้วนะครับ การรอคอยให้มันเติบโต อันนี้แหละสำคัญกว่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นของคุณวิลเลียมโอนิลนะครับ ชื่อคุณคุณทุกคนเลยนะครับ ระดับตำนานทั้งนั้นนะครับ เขาบอกว่าการปล่อยการขาดทุนเนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงที่สุดของนักลงทุนส่วนใหญ่นะครับ ผมเอาภาพประกอบมาเนี่ยจริงๆไม่ใช่ภาพเขาเนาะ <laughs> ก็คือบางทีเนี่ยการปล่อยให้มันเลือดไหลนะครับ เหมือนเวลาเราขาดทุนเนี่ยแล้วเราไม่ยอม stop loss ออกไม่ยอมแพ้นะครับ มันก็เหมือนคล้ายๆกันปล่อยให้มีมีแผลบนร่างกายแล้วก็ปล่อยให้เลือดไหลจนหมดตัวรอวันตาย อันนี้ผมเปรียบเทียบประมาณนี้เลย ถ้าให้สรุปก็คือเวลาเสียเนี่ยอย่าเสียเยอะ เราต้องรู้จักห้ามเลือดของเราบ้างนะครับ คนที่ไม่รู้จักห้ามเลือดเนี่ยต่อให้เขามี win rate เยอะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่พอเสียครั้งเดียวแล้วมันหมดตัวเนี่ยก็เจ๊งได้ง่ายๆเช่นกันนะครับ อันนี้ของคุณวิลเลียมโอนิลนะ ต่อไปนะครับเป็นคำพูดของคุณมาร์ตี้ชวาสนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างกำไรคือการเรียนรู้จากการสูญเสียนะครับ อย่าปล่อยมันผ่านไปนะครับในที่นี้นะครับคำว่า learn หรือการเรียนรู้เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่เอาการแพ้คราวที่แล้วมาวิเคราะห์นู่นนี่ แต่มันพูดถึงการยอมรับด้วยนะฮะเราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับว่าการขาดทุนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในตลาด ต่อให้เป็นเทรดเดอร์ระดับโลกยังพูดถึงการขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นการขาดทุนเราเจอกันได้ทุกวัน เราเรียนรู้จากมันและยอมรับมันให้ได้นะ และบทเรียนทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละมันจะทำให้เราแข็งแกร่งนะครับ พอถึงจุดนั้นมันก็จะสามารถสร้างเงินได้สร้างกำไรได้นั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นเทรดเดอร์ในตำนานอีกคนนะครับ คุณปีเตอร์ลินช์นะครับเราอาจจะคุ้นเคยนะครับ สิ่งที่เขาพูดก็คือในธุรกิจนี้คือธุรกิจ trading นี่แหละนะครับ การชนะ หก ใน สิบ ก็ถือว่าเก่งแล้ว เราอย่าไปหวัง เก้า เต็ม สิบ นี่ขนาดคนเก่งๆที่เราคิดว่าเป็นระดับโลกแล้วเนาะเขายังบอกเลยว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ win rate นี่ก็เก่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เราดูกันในไลฟ์ล่าสุดนะที่เราคุยเรื่องระบบนะแล้วเพื่อนๆมี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากพัฒนาให้มันดีกว่านี้ เราพัฒนาต่อได้ แต่เราไม่ต้องไปคาดหวัง win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วยิ่ง Risk reward ของเราถ้าสมมติ หนึ่งต่อสอง เนี่ยในระยะยาวแค่ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราไปได้อยู่แล้วในระยะยาว ที่ผมยกตัวอย่างให้ดูเนาะถ้าเพื่อนๆเทรดแค่ ใช้ risk per trade สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ risk reward หนึ่งต่อสอง win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปีหนึ่งเพื่อนๆเทรดแค่ ห้าสิบ ครั้งนะครับแค่นี้เพื่อนๆได้กำไรมโหฬารแล้วล่ะนะครับพอโตกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ยอมรับการขาดทุนให้ได้เราเทรดทุกวันเราต้องเจอการแพ้อยู่แล้วแต่การควบคุมสภาพจิตใจเมื่อแพ้ทำยังไงให้เราคิดได้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเกม คิดแบบนี้ให้ได้นะครับต่อไปคนนี้คนสำคัญเลยนะครับเป็นจะเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายๆคนก็ได้นะครับคุณแอนโทนี โรบินส์นะครับน่าจะรู้จักกันในนามของนักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกมาก่อนมากกว่าเนาะนะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาเป็นเทรดเดอร์ด้วยนะเขาพูดว่าสิ่งที่จะกำหนดชีวิตของเราในอนาคตเนี่ยมันคือการกระทำที่เราทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่การกระทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราวพวกศาสตร์พวกนี้มันพูดคล้ายๆกันหมดเลยนะอย่างตอนที่ผมทำเรื่องคลิปเรื่อง routine ใช่ไหมนั่นก็คือการปรับเปลี่ยนกิจวัตร ให้ทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเนี่ยพัฒนาขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับมันถึงจะ shape อนาคตหรือทำให้มันประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้จริงๆ quote นี้ก็เหมือนกันเลยนะครับการทำอะไรแค่ครั้งสองครั้งแล้วหวังผลให้มันยิ่งใหญ่ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่มันเกิดจากการทำอย่างสม่ำเสมอปรับเปลี่ยนมันทีละนิดทีละนิด ยกตัวอย่างเหมือนการลดน้ำหนักเลยนะครับ ถ้าเรา ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอคุณคาดหวังผลในอนาคตได้แล้วว่าคุณแข็งแรงแน่นอนถ้าคุณกินกินน้อยลงนะครับคุณลดน้ำหนักได้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้คุณฟิตมากเลยวิ่งสิบกิโลเลย แต่วันอื่นๆคุณไม่ทำอะไรเลยนะครับผลออกมาย่อมแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับอันนี้เราเห็นได้จากสิ่งที่เราทำหรือบางทีเราอาจจะเคยได้ยินว่าอ่านหนังสือวันละนิดนะครับก็ทำให้เราพัฒนาตัวเองไปได้เยอะมากๆเลยอย่างคุณบิลเกตที่ผมยกตัวอย่างในเรื่องกิจวัตรนะครับเก่งแค่วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองไม่ต้องไปคาดหวังว่าทำหนักแล้วเราจะได้ผลนั้นทันทีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการเทรดบ้างนะครับ สมมุติเราเป็นเทรดเดอร์ที่มีวินัยมากเลย นะครับทุกๆออเดอร์ตลอดสองเดือนเนี่ย เราทำตามระบบเป๊ะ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  แต่มันมีครั้งหนึ่งที่มันมีข่าวรุนแรงระดับเหตุการณ์ระดับโลกเลย เราก็ FOMO แล้วเราไปทำผิดกฎ แล้วปรากฏว่าครั้งนั้นนำมาสู่การเสียหายใหญ่ของเรานะฮะ ก็คิดแค่ว่าจริงๆเนี่ยคนเรามันมีอารมณ์ เลอะเทอะกันได้ <laughs> เราไม่ใช่คนที่จะสมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราทำผิดชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตการเป็นเทรดเดอร์หรือการเทรดของคุณจะล้มเหลวไปทั้งชีวิต มันก็เป็นแค่ครั้งหนึ่งที่มันสอนให้คุณได้อะไรเพิ่มขึ้น ไม่ต้องไปโทษตัวเองขนาดนั้น แต่ เอาตรงนี้เป็นบทเรียนแล้วก็อย่าทำมันซ้ำนะครับ เป็นข้อเตือนใจของเรานะ นะครับในใช้ในเชิงที่มันเป็นฝั่งที่ ปลอบใจฮีลใจก็ได้นะครับ ประโยคนี้นะ ต่อไปนะครับเป็นคำพูดของคุณมาร์คดักลาสนะครับ อันนี้แปลเป็นไทยยากหน่อยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยยังคงมีจิตใจมั่นคงอยู่ได้นะครับ แม้จะโดนผลกระทบจากตลาดมาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี แสดงว่าการต่อสู้เนี่ยมันจบสิ้นละ ถ้าจะขยายความเพิ่มเติมก็คือคนเราเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อเราเทรดขาดทุนหรือแพ้ตลาดนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะต้องมาตบตีกับความคิดความรู้สึกของตัวเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆพวกเนี้ยมันเกิดจากเราทั้งนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นจากตลาดหรอกนะครับ ถ้าเราตบตีกับตัวเองยังไม่เสร็จเนี่ยนะครับ การเทรดของคุณก็ไม่มีทางจะดีได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าตลาดมันทำให้คุณรู้สึกยังไงนะครับ แต่คุณยังสามารถ คง mindset ของคุณเอาไว้นะครับ แล้วรับรู้และเข้าใจมันได้นะครับ คุณจะเป็นผู้ชนะในตลาดนี้ได้นะครับ ถ้าจะสรุปก็คือ เขาก็พยายามบอกว่าถ้าเรายังควบคุมไม่ได้อย่าไปเทรดมันนะครับ เพราะว่าการเทรดด้วยอารมณ์นะครับ มักจะทำให้เกิดความเสียหายที่ใหญ่กว่านี้แน่นอน ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราอารมณ์เสียนะครับ สภาพจิตใจไม่พร้อม หลีกเลี่ยงการเทรดไปเลย ลุกออกจากจอไปเลยนะครับ ปิด จอลุกออกจากโต๊ะไปหาอะไรทำนะครับ แล้วเมื่อสภาพจิตใจพร้อมค่อยกลับมาใหม่นะครับ อันนี้ผมว่าเป็น mindset ที่ดีเนาะ เราเราเคยได้เรียนเรื่องนี้จากคุณซูซานด้วยใช่ไหมที่เราบอกว่า mindset ดีๆนะครับ อดีตเทรดเดอร์จาก Wall Street นะครับ ซึ่งมาเทรดกองทุนอยู่นั่นแหละ ต่อไปนะครับเป็น quote ของคุณนิโคลัสดาวาสนะครับ ฉันเชื่อในการวิเคราะห์ไม่เชื่อในการพยากรณ์ เวลาก่อนที่เราจะเทรดนะครับ เรามี system ของเราเองนะครับ เรามีการวิเคราะห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์จาก Trend จาก price action จากตัวแท่งเทียนอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นคือการวิเคราะห์ที่เขาพูดถึงนะครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์มันจะมีวิธีการ action ตามระบบตาม logic แล้วสามารถทำซ้ำๆได้นะครับ แต่ว่าการพยากรณ์การคาดการณ์การ forecast ส่วนใหญ่มักจะมาจากความรู้สึก นะครับว่ามันเอ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นว่ะ เดี๋ยวมันจะลงนะนะครับ ซึ่งข้อมูล support พวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะฉะนั้นคุณดาวาสเขาก็บอกว่าเขาเชื่อมั่นในการวิเคราะห์ พยายามบอกเรานั่นแหละว่าอย่าเดา <laughs> มีระบบที่ชัดเจนแล้วก็ action ตามนั้น แต่ถ้าคุณยังใช้การคาดการณ์การเดาอยู่นะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากถ้าถูกก็เอาไปคุยต่อนะครับ ถ้าผิดก็เงียบๆไว้ แล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ได้จากข้อความอันนี้ของคุณนิโคลัสดาวาสนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคุณโจวิดิชนะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องกำหนด position size นะ ให้มันเหมาะสมนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณใช้ไซส์ที่มันใหญ่ไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความกลัวและความกลัวจะครอบงำการตัดสินใจของเราได้นะฮะเพราะความกลัวมันก็เป็นอารมณ์แบบหนึ่งนะครับ มันอาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยไม่กล้าเข้าเทรดตามระบบก็ได้นะครับ ทั้งทั้งที่สัญญาณมาครบหมดแล้ว ระบบเข้าครบหมดแล้ว แต่ว่าด้วย position size ที่เราเขียนไว้ใหญ่เกินเนี่ย มันทำให้เราไม่กล้า action นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจำกัดไซส์ให้มันเหมาะกับความกลัวของเราด้วยนะครับ ขนาดไหนเราถึงรู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นไปตามระบบสบายสบายชิวๆนะครับ ในบทความนี้เขาบอกว่าอัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างสมมุติมีพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็แค่ร้อยเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่กระทบกับความรู้สึกของคุณนะครับ ไม่ทำให้คุณกลัวเกินเหตุนะครับ หรือเวลาที่เรามีออเดอร์ เวลาที่เราไปถูกทางกำไรเยอะแหละ เพราะว่าเราใช้ล็อตใหญ่เกินนะครับ เราก็มีโอกาสที่เราจะไปปิดออเดอร์ก่อนถึงตัว ที พี ที่เราวางไว้ตามระบบนะครับ มันก็เกิดจากความกลัวที่จะเสียเงินก้อนนั้นไป เพราะมันเห็นแล้วว่าเงินมันก้อนใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทางบวกหรือทางลบก็แล้วแต่นะครับ เขาอยากให้เราจำกัดไซส์ที่เหมาะสม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นตัวตั้งที่พูดพูดกันนะครับ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ย limit ความกลัวนะครับ ความรู้สึกไม่เหมือนกัน ปรับให้มันเหมาะกับตัวเรานะ อาจจะสูงหน่อย อาจจะต่ำกว่านี้อีกก็ได้นะครับ เพราะว่าจำนวนเงินทุนเราก็ไม่เท่ากันนะนะครับ ตอนพอร์ตเล็กๆ เราก็อาจจะใช้เสี่ยงเยอะๆได้ เพราะมันคิดเป็นเม็ดเงินเล็กๆ แต่เมื่อไหร่ที่เพื่อนลองพอร์ตแสนเหรียญดู หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็คิดเป็นพันเหรียญแล้วอะนะ <laughs> พอมันตีเอามากับการใช้ชีวิตของเราปัจจุบัน โอ้โห พันเหรียญนี่มันเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังรู้สึกกลัวลดความเสี่ยงให้มันเหมาะสม อย่าให้ความกลัวมันมาครอบงำระบบการเทรดของเราได้นะครับ ต่อไปเป็น quote ของคุณแจ็คชเวเกอร์นะครับ เขาบอกว่าการเทรดเนี่ยมันยากที่สุดตอนที่เราเตรียมการนี่แหละ แต่ตอนที่เราเทรดจริงๆเนี่ยมันควรเป็นเรื่องง่ายนะครับ เหมือนที่เราคุยกันในการพัฒนาระบบเนาะนะฮะเราต้องไป backtest เราต้องหาระบบที่มันสามารถอยู่รอดได้ ทดสอบมีดอดาวเท่าไหร่ win rate เท่าไหร่ Risk reward เท่าไหร่ อันนั้นนะเป็นอันที่เราต้องใส่แรงแล้วก็ทุ่มเทไปมากที่สุดแหละ แล้วก็เราจะเหนื่อยกับตรงนั้นมากๆเลยนะครับ แต่ การเทรดจริงๆณวันที่เราบอกว่าระบบมันใช้ได้แล้ว การที่เรามานั่งเทรดทุกวันเนี่ยมันควรเป็นวันที่ง่ายๆของเราแล้วนะครับเขาเปรียบเทียบกับนักกีฬาเนาะ ช่วงที่นักกีฬาเหนื่อยที่สุดมันไม่ใช่วันแข่งขันแค่ไม่กี่นาทีกี่วินาทีนะครับแต่มันอยู่กับการฝึกซ้อมซะมากกว่าเขาต้องฝึกซ้อมกี่วันกี่เดือนกี่ปีถึงจะได้ไปสู่เวทีแข่งขันแค่ไม่กี่นาทีนะครับตรงนี้คล้ายๆกับการเทรดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราทุ่มเทเวลาให้ถูกนะครับว่าสิ่งที่เราควรใช้เวลาเยอะๆมันคือการเตรียมตัวเตรียมการนะครับถ้าเทียบกับของเราก็คือการสร้างระบบเทรดที่ดีนั่นเอง แล้วก็เวลาที่เราเทรดจริงมันจะใช้เวลานิดเดียวแล้วง่ายๆเลยแค่ทำตามระบบ เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปเป็นของคุณสตีฟคลาร์กนะครับ สั้นๆง่ายๆเขาบอกว่าทำสิ่งที่มันได้ผลดีให้มากขึ้น แล้วก็ลดสิ่งที่มันไม่ผลหรือมันไม่ work ให้น้อยลงนะฮะ จริงๆเขาพูดเป็นนัยยะอยู่นะว่า เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ แล้วเราจะทบทวนสิ่งดีกับไม่ดีได้ยังไงนะครับ โดยที่เราไม่มี Trading Journal ผมพาวนมาเรื่อง Trading Journal ประจำเลยตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยนะครับในการที่ทำให้เรารู้ว่าอันไหนเนี่ยที่เราทำแล้วมันดีนะอันไหนทำแล้วไม่ดีนะครับถ้าเราจดได้ยิ่งละเอียดเรายิ่งวิเคราะห์ตัวเองได้ชัดเจนมากขึ้นว่าไอสิ่งที่ทำได้ดีตอนนี้เทคนิคเราดีแล้วแต่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคือวินัยสิ่งที่ไม่ดีคือ mindset นะครับ เราจะได้ไปทำไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อเสียของเราให้น้อยลงแต่ถ้าถามว่าถ้าเราไม่มี journal เราจะทบทวนอะไรนะครับ ถามแค่เมื่อวานก็ได้นะครับถ้าเราไม่มี trading journal order เมื่อวานเราเข้าเพราะอะไรเราออกเพราะอะไรนะครับเราจำได้ไหมนะครับส่วนตัวผมถ้าไม่มี journal ผมจำไม่ได้ละผมจะลืมละ เพราะฉะนั้นในบทความก็พูดเหมือนกันเลยนะครับเราจะพัฒนาตัวเองได้ยังไงถ้าเราไม่มี journal แล้วก็เขาบอกว่าการทำ journal มันทำให้เราล่นระยะเวลา ได้เยอะเลยไม่ต้องไปใช้เวลาเยอะกับสิ่งที่มันไม่ได้ผลไม่ได้ประโยชน์หรือทำผิดๆซ้ำๆนะครับ อันนี้ของคุณสตีฟคลาร์กก็ประมาณนี้นะครับมา quote สุดท้ายแล้วนะครับของคุณอีวาน บี จี นะครับ สำเนียงออกงี้เปล่าไม่รู้นะ <laughs> เขาบอกว่าการเทรดของเราเนี่ยไม่ใช่แค่การสะท้อนพฤติกรรมของเราออกมาให้เห็นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันกลายเป็นการสร้างพฤติกรรมของเราในอนาคตแบบนั้นด้วยนะครับเขายกตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีเราต้องมีวินัยมีความอดทนตระหนักรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลามีทักษะการควบคุมอารมณ์แล้วก็มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นอย่างนี้ในการเทรดเนี่ยนะครับในชีวิตจริงมันก็จะสะท้อนตรงนี้ออกมาของเราได้เหมือนกันนะครับถ้าจะพูดง่ายๆก็คือทำยังไงเราก็เป็นอย่างนั้นนะครับทำมันจนเป็นนิสัยการเทรดของเราเป็นระบบเป็นวินัย ในชีวิตจริงมันก็มีแนวโน้มว่าเราก็พยายามทำทุกอย่างให้มันมีวินัยนะครับ อันนี้คุณอีวันก็จะสะท้อนประมาณนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดถ้าเราทำพฤติกรรมที่ดี ลักษณะการเป็นเทรดเดอร์ที่ดีแล้วนะครับ พวกนี้มันไม่ใช่แค่ได้การเทรด แต่มันจะได้ติดตัวเรามากับการใช้ชีวิตในสังคมแล้วก็คนรอบตัวด้วยนะครับ อันนี้สิ่งที่คุณอีวันพยายามจะสื่อนะ ก็ครบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบห้า คำคมจากสุดยอดเทรดเดอร์ทั้งหลายนะครับ เพื่อนๆได้มุมมองอะไรเอาไปต่อยอดกันบ้างนะครับ แชร์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้เนาะ ก็ตอนนี้นะครับ ที เอฟ ที นะครับ มีโปรโมชั่นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพอร์ต หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ คนที่อยากจะสมัครกองทุนนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก็ได้ หนึ่งหมื่น เหรียญ ก็ค่าสมัครถูกที่สุดแล้ว แถมตอนนี้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงสุดก็ซื้อได้ สาม พอร์ตติดไว้ แล้ว ที เอฟ ที ดีตรงที่ถ้าเรายังไม่เทรดเนี่ยมันก็ถือไปได้เรื่อยๆ <laughs> จนกว่าเราจะพร้อมนะครับ สมมุติถ้าเราซื้อไว้ สาม พอร์ต แล้วเราค่อยๆเทรดทีละพอร์ตก็ได้นะครับ เขามีเวลาให้ หกสิบห้า วัน แต่ว่าพอครบ หกสิบห้า วัน ขอเขา พอร์ตใหม่เขาก็ให้ <laughs> ถ้าเรายังไม่ได้เทรดไปนะนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับสำหรับ ที เอฟ ที ก็ใส่โค้ด ที เอฟ ที สี่สิบ ไปนะครับ แล้วก็ถ้าใครจะสมัคร mff เหมือนเดิมนะครับ คูปองส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งลิงก์แล้วก็คูปองนะครับ ทั้งสองกองทุนก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆกด ไปแล้วก็เอาโค้ดไปกรอกกันได้เลยนะสำหรับ key point ที่ผมได้จากบทความนี้นะครับ จริงๆคงไม่ได้มีสรุปอะไรมากแล้ว เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยก็สอนเราเยอะเหลือเกินนะครับ ผมแค่สรุปได้ว่านะครับ ไม่ว่าคนเก่งแค่ไหน เทรดเดอร์ สิบห้า คนที่ผ่านมาเก่งแค่ไหน ทุกคนยังเจอการขาดทุนอยู่เป็นเรื่องปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจแล้วก็ยอมรับมันให้ได้ว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเกมจริงๆนะครับ อีกอันนึงนะครับ การจะเป็นเทรดเดอร์ที่ดีได้ มันอยู่ที่ตัวเราหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมความเสี่ยง การทำตามระบบ การมีจิตวิทยาที่ดี วินัยที่ดีนะครับ รวมถึงควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้นะฮะ มันอยู่ที่เราหมดแล้ว มันไม่อยู่ที่อื่นเลย ไม่ได้อยู่ที่ตลาด ไม่ได้อยู่ที่สภาพตลาดเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราดีขึ้นได้ด้วยการพัฒนาตัวของเราเองนี่แหละนะครับ Trading Journal เรามีหรือยัง ทบทวนมาหรือยังนะครับ อะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ สำคัญมากๆเลยนะ ย้ำตลอดเลยสำหรับ Trading Journal นะครับ อันนี้ก็ที่มาฝากกันวันนี้มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณในการติดตามทุกๆช่องทางไม่ว่า YouTube Facebook นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากไปเจอกันในไลฟ์นะครับ ผมมีไลฟ์ทุกวันพุธ สองทุ่มนะครับ ไปเจอกันได้พูดคุยกันได้นะ สนุกเลยทีเดียวช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะเปิดพอร์ตกับ ไอ ซี Market นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ถ้าสมัครแล้วทักผมมาหน่อย เดี๋ยวผมดึงเข้าห้อง Thank you Video นะครับ สำหรับวันนี้มีมาฝากกันประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ